นะครับก็ขอสวัสดีแฟนช่อง SR Channel ทุกท่านนะครับนะในวันนี้เราพามาใกล้วันหวยออกแล้วนะเราพามาที่ศาลกระโปรงแดงครั้งหนึ่งนะครับวันนั้นนะไม่ได้มาส่อง ต้นไม้ไม่ทราบว่าต้นอะไรเดินหน้า แต่วันนี้จะพาแฟนช่องไปส่องกันทุกคนนะครับช่วยกันดูนะครับว่าจะเห็นเป็นตัวไหนนะสำหรับนักเสี่ยงโชคนะครับ ผมก็เห็นอยู่ตรงนี้นะตรงกลางนะครับ ตรงกลางหน้าจอ ถ้าชอบก็ไปตีกันเอานะครับ ชอบตัวไหนไปตีกันเอานะฮะผมเห็นชัดอยู่นะเห็นชัดเลย นี่ข้างหน้าไม่รู้ว่าต้นอะไรนะครับ ไม่รู้เลยต้นอะไร แต่มีรอยทาแป้งเยอะเลย แป้งเยอะมาก ต้นยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ตายนะครับ
โอ้ยนี่เขามาแก่บ่นี่เขามา
นี่ เดี๋ยวผมส่องให้ดูแล้วกันนะครับ แฟนช่องที่ชมอยู่ทางบ้านเห็นตัวไหนบอกมาด้วยนะฮะ
หนูบ่ฮู้หนูบ่ประวัตินี่เลย หนูก็ที่ว่าหนูมาน่ะหนูมาครั้งนึงอ่ะคือว่าหนูขับรถผ่านที่นี่มันเห็นแบบ เห็นฟอร์จูเนอร์เห็นปาเจโร่เห็นรถแบบ เออเขามาจอดหลายไง
สภาพนี่บ่หรือเริ่มขั้น
กับสภาพนี่แหละหนูเพิ่งโพสต์ลงไปวัง จักเดือนที่แล้วนี่เองมันนี่แต่ว่าของน้ำมันได้เกิดหรอกเขาก็เลยหนูก็เลยโพสต์เบิ่งอะนะ แต่ว่าตอนนั้นน่ะคือว่าหนูขับรถไปเขาพนมรุ้ง ก็พอดีเห็นนะแล้ว เขาถือเลขกันบ่หรือจังใดก็เลยมื้อนั้นก็เลยตัดสินใจแวะเข้ามาเบิ่งแต่ที่จริงก็บ่ฮู้ประวัติอีหยังดอกอยู่นี่บ่ฮู้ หนูบ่ได้อันนี้นะ แต่ก่อนน่ะน้อยๆเองเด้ ที่ว่าแบบ ที่ว่าเคยสังเกตแต่ก่อนน่ะศาลที่บ่ได้เป็นแบบนี้ แต่ว่าที่ว่ามาสังเกตคักๆก็หว่างที่ว่าเขามีรถมาจอดกันนี่ล่ะครับ
แกล้งเจ้าของถูกไหม
เฮ้เหมือน16แท้
ตัวไหนรถ7ตัวนั้น ใช่ไหมแต่มองไปไกลๆนี่ก็มันเลข7เลข1เลข8
เอา
78
คือตาไวแท้78ตัว
78 เนี่ยเห็นไหมนี่678นี่678นี่เรียงกันอยู่เลยนี่6785นี่
แต่ก็เห็นเลข5นั่นนะ
เออ6785นี่85 75 65นั่นนะตรงนั้นเลยสามตัวรวมกันอยู่เลยอะ
อื้อหือ เลขเรียงเลยเนาะ
567
5678
5678โอ้78แต่78นี่ชัดเลย เอาก่อนเดี๋ยวเอาก่อน
ยังอีก เดี๋ยวเฝ้าถอดมาเลยเดี๋ยวเฝ้าใส่กับว่า ไปฟังกันก็ได้
เดี๋ยว ทาแป้ง ขอเจ้าแม่ก่อนนะครับ แป้งแคร์หอม เอาสามตัวตรงๆเด้อเจ้าแม่
จะเอา
ชอบตรงนี้นะเนี่ย ชอบ16
สั่น อยู่ตรงนี้เลยนี่ปลายนิ้วนี่ นี่ นี่59มือมันสั่นหาขากล้องก่อน
59
59
ปาด จุดทูบได้58
59ชัดเลย ไม่ได้ นี่58นี่ชัดเจนเลย58 59นี่เลข5นี่59 59กับ8เลข8เลข9ชิดกันเลยนี่
ยายเคยมาหลายเที่ยวแล้วบอกหรือเพิ่งมา
ไม่เคยมาแต่บ้านอยู่ตรงนี้แหละ
อ๋อบ้านอยู่ตรงนี้แต่ไม่เคยมา
แต่ก็ผ่านทุกวันแหละมีญาติอยู่ตรงนี้ผ่านทุกวันแต่ไม่เคยได้นั่นหรอก
อ๋อ อ๋อ
ได้แต่ยกมือไหว้ผ่านไปผ่านมา
ท่านใดเห็นเป็นตัวไหนนะครับก็ลองนำไปลุ้นดูนะครับ
เขามี อะไรที่มาอย่างเงี้ย
ไม่รู้
โอ้
ไม่รู้
อืม
ไม่เคยรู้หรอก
อ๋อบ้านอยู่ตรงไหนอยู่บ้าน
ไม่รู้บ้านบุ
บ้านบุ
ที่อยากรู้นี่คือต้นอะไร
บุญเดือดตะกี้มาก
เลขชัดมากเลยอะ
ตรงนี้ก็ เฉลิมพระเกียรติมั้งฝั่งนี้ทางโน้นประโคนชัย
อืม อืมเขตต่อ
จ้าติดต่อกัน
นี่
อ่า
ลองดูครับเผื่อได้โชค
นี่ชัดนี่
นั่นแหละ
59นี่
เผื่อได้สามตัว
59 58
แต่มาบ่อยมีญาติอยู่ตรงนี้
บอก
ก็มาบ่อยอยู่
ยายเข้าว่าเลยยายเข้าว่าเลย
ได้ตัวไหนก็สะกิดผมบ้างเด้อ เผื่อผมจะโชคดีด้วย
แล้วแต่ดวง
มาแบบไม่ขาดสายนะ
จ้ะ
คนมาเรื่อยๆ
มาเรื่อยๆนี่ช่องอะไร ช่องแปด ไม่ค่อยได้มาหรอกแต่
เอา
เราจะพามีญาติอยู่ตรงนี้
มีเลขตัวนี้
เราจะมา
วันนี้แหละยาย
390 บาท
ขอเนาะ
จะได้โชควันนี้แหละ
ไม่เป็นไร
390 บาทเอา
ขอโชคขอโพยเนาะ ให้จะดูหลานมาขอแล้วก็ต้องได้แหละ
แต่ว่ากล้าขอก็กล้าให้
นั่ง20 กิโล
ไปพนมดงรักนะ
บอกไปวันขวด เขาจะไปแวะลงกึ่งเลย ไปสมัครงานบ่
โอ้สิคล้ายทีมแล้วค่ะนี่
แต่มันอยากจะขายโลด
ยากค่ะมันยาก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 นะคนอื่นเขายากนะเจ้าของ
ยัง เขาบอกว่าคนเฮาอ่ะชีวิตถ้ามันยากนะมันถูกต้องแล้วพี่ชีวิตมันต้องง่าย
ต้องการง่ายๆเนาะมัน
มันต้อง
ยาก
มีหน้า ด้านบนอะไร ลง
สองตัวเลย
ไหน 23
23
23
ค่ะ
เอา 23
จ้ะ
แม่กระโปรงแดง เอ้ย คนเจ้ามาส่งขอพร ให้ลูกหลานอยู่ดีมีสุข ขอให้มีโชคมีลาภเนอะ ขอให้ลูกหลานอย่าเจ็บอย่าจนเนอะ ขอให้ลูกหลานมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาไปที่ตัวเอง ตัวเองกับบ้านกับเมือง ก็ไม่เรียนเป็นที่จับ อะไรเนี่ย จะเรามาเบียดเบียน นี่ พี่ตำนองปีจะเอง
เลขอ้อย เลขอ้อย
อันนี้
12
12 12 กับ
อันนี้
16
69 16
16
12 16
12 16
12 16
มันจะไปออก 17 ป่ะ
1216 นะครับ 1216
1216
สาธุ
เขย่ามือมาแล้ว เลขเดียวกัน
12
12
เอ้า ก่อนนะ
26 <laughs> เลขไม่ไกล
เลขไม่
เลขใกล้กันมาก
สองจะมา 12
12 16 26
12 16
มันก็เลขเดียวกันนะ
12 16 26
เลขเดียวกันเลย
ครับ 162